ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องนโมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นไฮไลท์กันอีกครั้งนะครับ เมื่อคลิปนู้นมันไม่มีเสียงนะครับคลิปนี้ไม่มีเสียงซึ่งผมเติมนะครับรหัสนี้ จะเป็นปูนเสือนะครับกับหมอชิบะครับ ดูครับน่ารักนะครับมา เริ่มเล่นกันเลยนะครับ ผมไม่รู้นะคะว่าผมกากหรือโหด ที่รู้รู้การตั้งค่าของผมเยี่ยมแน่นอน เดี๋ยวผมจะแจกการตั้งค่า เอ้ยผมแจกไปแล้วนี่หว่าคลิปนู้น คลิปนู้นมันไม่มีเสียงครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลกครับแหลก เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ เอา แพ้แล้วเหรอ
Good. The Yagami's name will live onward.
ชนะเฉย อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย กากจัง นะครับ เอ้ยผมผมจะไม่พูดคำหยาบคำนี้ เพราะผมไม่อยากพูดคำหยาบเมื่อกี้ผมเผลอหลุดปากนะครับ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับที่หลุดปากไปเมื่อกี้นะครับ ขอโทษที่หลุดปากไปนะครับ คำหยาบอืมนิดนึงครับ ในคลิปนี้ผมว่าผมจะไม่เลิกผมจะเลิกพูดคำหยาบครับ นั่งมาแข่งกับใครไม่รู้นะครับ โอ้ไม่อยากดัง นี่นี่ จริงช่วยผมด้วย แค่นี้ครับ จบบริบูรณ์ นะครับ โอ้ มันเกิด ผมเฮ้ยมันเดินนี้ทุกคนมัน เฮ้ยโทรศัพท์ผม กดออก เขาย่อให้ผมผมจะย่อกลับนะครับ เอ้า ยังไงยังไงยังไง มาดิมาดิ มา เป็นกำแพงเมืองจีนครับ เป็นกำแพงเมืองจีน เขาไม่ยอมออกมา ผมบอกเลยครับ จี เอ็ม เมืองไทยเขาใจดีครับ อย่างเช่น เขาเขาว้าเขาว้า ผมจะไม่เคยซ้ำศพใครครับ ผมไม่เคยซ้ำศพใคร ผมจะผมอ่อนให้เขาหน่อยแล้วกัน ผมอ่อนให้เขาตา เขาแหลก เขาแหลกครับ เขาแหลก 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 เขาแหลกครับ โอเคครับ หวังว่าเขาจะเป็นเพื่อนผมนะครับ ผมผมไม่ผมไม่อยากจะฆ่าเขาอะ แต่เกมมันก็ไม่จบนะครับถ้าเขา อยากถ้าเขาฆ่าผมก็ฆ่าเขา คุณจะฆ่าผมไหม ฮัลโหล โอเคเป็นคนดีจริงด้วยคนนี้ ฝาก จี เอ็ม ให้รางวัลคนที่ชื่อว่าเอิ่มภาษา แย่มากครับภาษาเอิ่ม อ่านไม่ออกภาษานี้แต่เป็นรูปอินทรีครับฝั่งสีเหลืองครับเขาอยู่ฝั่งสีเหลือง ผมอยู่ฝั่งสีดำครับ เอาเขาเขาอันนั้น นะครับ ต้องการอะไรครับ เอา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น วักวัก เฮ้ยเฮ้ยเอาแหลก แหลกแหลกจริง ขอฆ่าเขาได้ไหมครับ โอ้ขออนุญาตฆ่าเขาได้ไหมครับ ถ้าเขายิงผมก่อนผมก็ยิงเขาครับ โอเค อนุญาตฆ่าเขาครับ ด้วยความบริสุทธิ์ ใจ ผมอยากรู้จังใครที่อยู่อันดับหนึ่งบนนี้ อยากเจอเขา อยู่อันดับสิบ อันดับสิบ ผมอยากอยู่อันดับที่สี่ อันดับที่สี่อุ้ยอันดับที่สี่ชื่อยากมากอันดับที่ห้า ฮะ ราม โอเค ก็จบแล้วครับแล้วไม่ผมออกไม่ได้ครับ ไม่ผมออกไม่ได้ โอเคขอให้คะแนนความดีไม่ลดนะครับ ผมว่าทางการีน่าน่าจะส่งของมาให้ผมนะครับ ถ้าเขาเห็นนะครับ ผมอยากได้เพชรเพชร อยากได้แค่เพชรแล้วก็ อยากได้ อยากได้ อยากได้อะไรก็ได้ครับเกมส่งมาผมก็ทางการีน่าส่งมาผมก็รับหมดครับ ผมจะลองเล่น หมาป่าผมกากหมาป่าหรือเปล่าไม่รู้ครับ ถ้าทางการีน่าส่งมาผมจะดีใจมากครับ ครับ นี่ครับผมจะลองเล่นสุดผมงัดหัวกากมากครับ เล่นรีสูมันกากครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวก็ ครับ ผมไม่เคยลากหัว ผมเคยลากลากหัว เคยลากเสือกับ รีเสือนะครับ มาเลยครับ ตึงนะคะเนี่ย ตึงโคตรตึงคนนี้เอาเขาซ้ำผมอะ เอ้ยมันมันไม่ถือว่าซ้ำทำให้โดน อันนี้กว่าผมจะได้ท่านี้มานี่ยากมากเลยนะครับต้องฟาร์ม ต้องฟาร์มเออหมุดครับแลนครับ เพราะว่า ถึง damage มันก็เยอะแต่มัน มันไม่ ครับ จะลองเล่น นะครับผมมีแผนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หาจังหวะก่อนนะครับเข้ากลางไอ้วอลผมใส่ โมโค ใส่มาครับผมใส่โคโมโมโคมาครับ ครับ นะครับ อย่างนี้อย่างนี้ เกียนครับแม่ ขออนุญาตไปช่วยแม่นะครับ โอเค เกียนแม่ อยู่ไหนอะ
ไม้แขวน
นี่เหรอ อันใหญ่อยู่ตรงไหนครับ อ๋อเจอแล้วครับ อันเดียวโอเคครับ
อันเดียวแล้วมันหยิบมาไหมสองอันอันเดียว
ดู
เอามาเอามาแขวนเอาไป
โอเค ครับแม่ เอา โอ้ยมามามาเสร็จแล้วโอเค
แขวนแขวน
แฟนไหน อ๋อแฟนนี้
ย่าลายไว้ตรงโน้นอย่าใส่ลาย
โอเค โอเคครับมาต่อ ต่อครับ แพ้แล้ว ถ้าเขาชนะตอนนี้ผมจะแพ้ โอ้ ทำไมอะโอ้ ป่านนี้ผมชนะแล้ว ผมช่วยงานแม่ป่านนี้ผมชนะแล้วครับ ทำไงดีทุกคน ซึ่ง ผมอยากให้เกมฝากแบนคนนี้ครับ เขาตั้งไอวอลขวางหน้าผม แล้วก็ชื่อหยาบคายครับ ถ้ากาลิน่าเห็น ก็ ก็ดีครับ ผมอยากได้ของครับ อะไรก็ได้ครับ ให้กาลิน่าส่งมาให้ ผมไม่อยากโดนแฮกครับ ผมไม่อยากมากครับ ผมตั้งใจฟาร์มผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นที่หกครับ ที่ ฟรีไฟคน ไม่ใช่ เออผมก็จำไม่ได้ ผมลืมว่าท่า ผม สุสุ สุ สุ ห้า เดี๋ยวนะ ครับ เออผมลืมพูดอะไรไปอ่ะ ส่วน ถ้าเรื่อง เพื่อนเพื่อนนะครับ ผมว่าสังคม Free Fire ก็ดีอยู่ครับ มันจะมีคนเล่นเกม Free Fire นะครับ เป็นเกมดินน้ำมันครับ ปั้นดูแล้วมันไม่เหมือนเกมมันไม่เหมือนนะครับ ตายครับเกือบตาย หนีหนี หนี หนี ด้วยช่วยด้วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ใช่ด้วย ผมตายแน่ๆอืมจะตายไหมน่ะ ดูดิทุกคน นี่ ผม ผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องครับ ถ้าถามเรื่อง เอฟ ซี นะ ผมเป็น FC พี่โลแปดครับพี่โลแปดเขามากดครับ ผม FC พี่โลแปด เลย ผมว่าแล้วว่าผมต้องตาย ในสถานการณ์แบบนี้ผมไม่มีไอวอลครับ ผมต้องชนะให้ได้ เอาให้รู้ไป ว่าตาย เพราะ